ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ครับผม ก็มาอยู่กับนายเท่ดูดันทุ่งไทย Channel ครับ อีกเช่นเคยครับ ครับมาแล้วครับ มาอยู่กับเจ้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ครับ บี ยี่สิบสี่แรง กับหางพันใบอ้อยช้างแทรกเตอร์ ที ห้า ครับ ครับขนาดความสูงของอ้อยก็ประมาณ เอ่อ สามเมตรได้ครับ ก็ประมาณสามเมตร ครับก็พาพี่ๆชาว YouTube มา ชมรับรถตัดอ้อยกันครับ มาดูรถตัดอ้อยครับ เฮ้ย <laughs> รถปั่นใบอ้อยครับพี่น้องโอ้ขออภัยครับ โอ้พิษครับโอ้บอกไทยบ่ทองไงนี่ ครับผมนะบอกเล่าก็ได้ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นการปั่นใบครับ ปั่นใบเอ่อ ท่อนพันธุ์ครับพี่น้อง เพราะว่า สิตัดไปปลูกครับ ไปปลูกไปขยายพันธุ์ครับ ปั่นอยู่ตอนนี้ก็เป็นการปั่นขึ้นครับ ปั่นปัดใบปั่นขึ้นข้างบนครับ ปั่นท่อนพันธุ์ปั่นขึ้นครับ แต่ว่า เอ่อ ปั่นเข้าโรงงานนี่สิเป็นการปั่นลงครับพี่น้อง ตีลง ตัวนี้ตีขึ้นครับ ปั่นใบ ปั่นท่อนพันธุ์ครับ ตีขึ้น ส่งโรงงานก็ตีลง ปั่นอยู่ที่รอบ ประมาณ พันห้าครับ ความรอบความเร็วของเครื่อง แล้วก็ เกียร์ก็ รอบ พี ที โอ อยู่ที่ห้าร้อยครับ รอบห้าร้อย เกียร์ ความเร็วการเดินรถก็ โลสามครับพี่น้อง รถยี่สิบสี่แรง คูโบต้า ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพอ้อยครับ ที่เราปั่น มันก็หกแหน่อยู่เด้อล่ะนี่ แต่ว่าลองห่างอยู่ครับ ครับบ่ห่างปานใดดอกพอดีอยู่ ประมาณร้อยสามครับ ร่องความห่าง ครับอ้อยก็ถือว่าใช้ได้ครับ ใหญ่อยู่ ลำใหญ่อยู่ ครับตาม คันสิให้แสดงความคิดเห็นก็ เป็นจั่งใด ผ่านบ่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง สำหรับท่อนพันธุ์ เราบ่ได้ต้องการที่มันสะอาดคักครับ เพราะว่าเราต้องถนอมตาอ้อยครับ นี่ตาอ้อย คันเราสิไปตี ให้มันสะอาด แห้งหลายมันก็เป็นการทำลายตาอ้อยครับ เฮ็ดให้ตาอ้อยแตกอ้อยก็สิ บ่เกิดครับพี่น้อง ครับร่องมันแคบมันก็โค้มแหน่ อ้อยก็สูงอยู่ครับ มันก็ ไอ้ ที่ถนอมส่ำคนมันก็บ่ถนอมดอกครับพี่น้อง ลางตามันก็แตกแหน่อยู่ครับ แต่ว่าก็เกิดครับ จั่งใดก็เกิดแบบ แตกกว่านี้ก็ยังเกิดแหล้วครับ ตีเข้าโรงงานก็ตีลงครับพี่น้อง สะอาดกว่านี้ครับ เดี๋ยว คลิปหน้า สิมาตีให้เบิ่งครับ เดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นแปลงท่อนพันธุ์ครับ เตรียมไว้ท่อนพันธุ์ ดีกว่าคนครับ <laughs> ดีกว่าหาจ้างคนพี่น้อง โอ้ย หาจ้างคนนี่ความนั้นความนี้เด้อครับ ลางเทื่อก็บ่ได้ คนงานหาบ่ได้เลยครับ แต่ละปีนี้บ่คือกัน คันสิให้ตัดเป็นกอง กองละร้อย มันบ่มีไผอยาก อยากได้น้อยดอกครับพี่น้อง บ่มีไผอยากได้น้อยดอก กล่องละร้อยลำ กล่องละยี่สิบห้าบาท เคยนับเบิ่งแล้วครับ บ่ถึงครับ <laughs> ส่วนน้อยครับที่ซื่อสัตย์กับเรา คือว่าล่ะครับ ครอบครัวเขาก็ต้อง หาอยู่หากินของเขาครับ เขาก็อยากได้ เราก็อยากได้ ก็ถือว่าช่วยกันไปก่อนครับซั้น แค่มาเปรียบเทียบให้ฟังกันครับ เป็นหยังคือเอา อั่น เครื่องมาตัด จ่มอีกแล้วครับคลิปนี้ <laughs> ครับย่างไปย่างมาครับ พ้อผักขะแยงครับพี่น้อง เก็บผักขะแยงไปนำ ได้กำหนึ่ง มันเป็นนาเก่าครับ เป็นแปลงของผมเองครับตัวนี้ เตรียมไว้เฮ็ดฐานพันธุ์เจ้าของครับ ประมาณห้าไร่ ผมก็ปลูกเพิ่มอีกครับปีนี้ ประมาณ สามสิบไร่ สี่สิบไร่ครับ ประมาณนี้ครับ เพิ่มปีละหน่อยครับ เปลี่ยนโชเฟอร์อยู่บ่นี่ เสียงรถคือบ่คือเก่า มันแม่นอยู่หั้นแหล้ว <laughs> โอ๊ย แม่นอีหลีครับพี่น้อง โชเฟอร์ใหม่เดะนี่ โชเฟอร์ใหม่ ตีแหล้วครับพี่น้องกระจุย <laughs> เอ่อผมว่า ตีจักสองเทื่อครับ สอง สองเทื่อนี่ถือว่าผ่าน น่าสิผ่าน ตีไว้ครับพี่น้อง ประมาณเดือนสิงหานี่เราตีไว้เลย เพราะว่าเรามาตัด ช่วงธันวามกราครับสองเดือนมีเวลา ตีไว้รอบสองเราก็มาตีธันวา ใบตัวนี้มันน่าสิ กรอบดีครับ คันเราตีสองเทื่อ ครับโอ้หางเนี่ย หางตัดมาก็ มันต้อง เคลียร์เหงามันออกก่อน น่าสิได้เลยอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเบิ่งหางตัดครับพี่น้อง ตัดท่อนพันธุ์ <laughs> ใส่รอบเก้าร้อยบ่ได้ครับพี่น้องเบิดแฮง ท่านผู้ชมก็นั่งเบิ่ง นะคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นายเทนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ